สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ จะมาแนะนำ ไม้ประดับ ที่ ให้ทรงพุ่มสวย ยิ่งอายุมากสิบยี่สิบปี ทรงพุ่มยิ่งใหญ่ยิ่งงาม ปลูกได้ทั้ง ปักแจกัน ปักแก้ว แล้วโชว์ในบ้านเป็นไม้ฟอกอากาศ หรือจะปลูกลงดินเลย ให้เขาต้นใหญ่ๆ เพื่อที่จะ จัดภูมิทัศน์ เขาก็จะเป็นทรงพุ่มสวย ใบหนาๆแบบนี้ค่ะ แต่กิ่งก้านสาขาเยอะๆแล้วใบหนา แล้วใบเขาจะหนาทุกกิ่ง ยิ่งมีกิ่งเยอะ ใบยิ่งหนายิ่งสวย แล้วก็ กิ่งยาว พอพอกิ่งยาว ช่วงต้นต้นกิ่งช่วงโคนกิ่งเขาก็จะทยอยสลัดใบ ก็จะเหลือแต่ช่วงปลายกิ่ง เหมือนดอกไม้เลย แตกใบเป็นกระจุก ช่วงปลายกิ่งแล้วก็จะเป็นถ้าถ้าปล่อยให้เป็นเป็นทรงพุ่ม ตามธรรมชาติของเขานะคะ ต้นเขาก็สูง ถ้าอายุหลายปีนะคะ สี่ห้าเมตรเลยทีเดียวแต่จะเป็นทรงพุ่มแล้วสวย เห็นถ้าท่านใดที่ชอบไม้ทรงพุ่มแล้วให้ใบ ให้ใบหนาๆแทบจะไม่เห็นแดดส่อง ใบเขานะคะ ความหนาของใบ แล้วก็เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายทุกสภาพอากาศ เลี้ยงง่ายคล้ายๆกับต้นวาสนา ลืมรดน้ำก็ไม่เป็นไร สี่ห้าวันรดน้ำทีนึงก็ได้ เลี้ยงง่าย เดี๋ยวจะพาไปชมต้นใหญ่กันว่าปลูกประมาณยี่สิบปีแล้วต้นเขาโตไปถึงไหน มีลักษณะอย่างไงแต่ว่าก็ มีกำแพงบ้านมีรั้วบ้านกั้นอยู่กั้นช่วงโคนต้นเขาก็จะจะเห็นแต่เฉพาะช่วงกลางลำต้นไปหายอดแต่ก็ยัง เห็นความงามเด่นสง่าของเขาอยู่นะคะ
ซองออฟจาไมก้าต้นนี้สูงประมาณ ประมาณเกือบสิบเมตรนะคะ สูงแข่งกับต้นวาสนาเลย อยู่ติดกับ รั้วบ้าน สูงเลยทีเดียว แล้วที่เห็นเป็นห้อยๆลงมาก็คือรากอากาศของเขานะคะ พอมีอายุมากก็จะมีรากอากาศออกมาแบบนี้ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบ วิธีการปักชำขยายพันธุ์ก็ง่ายๆนะคะ ก็คือตัดกิ่งออกมา แล้วก็เอามาชำน้ำไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปปักชำลงดิน ต้นที่เห็นชำมาสามเดือนแล้วนะคะ จากที่ชำน้ำเอาไว้ก่อน เพราะว่าพอตัดกิ่งออกมาก็ยังไม่มีเวลาชำดินก็แช่ใน ในในถัง เพราะว่าตัดมาเยอะ เดือนกว่านะคะ ถึงได้มีเวลาเอามาชำลงดิน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ชำลงในกระบะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะเพื่อนๆคะที่ตัดออกมาเยอะๆแล้วชำลงในกระบะว่าเขาเป็นยังไงแล้ว ที่ชำในกระบะก็ชำง่ายๆ เป็นถาดที่ใส่ผลไม้ก็ใช้พลาสติกรอง แล้วก็เจาะรูพลาสติกข้างล่างให้น้ำระบายออกไป แล้วก็ตัดตัดมาชำ ก็สังเกตดูที่ที่ติดอันนี้ผ่านมา เดือนเดือนกว่าแล้วนะคะ แล้วก็ ปล่อยปล่อยทิ้งไว้ใน ในถังน้ำ เรียกว่าชำไว้ในถังก็เป็นเดือนกว่าเหมือนกันค่ะ กว่าจะมีเวลามาตัดลงมาชำลงในดินแบบนี้นะคะ แล้วก็สังเกตดู ที่ติด ก็จะเป็นที่ติดยอด ชำแบบที่ติดยอด เพราะว่าอันนี้ก็น่าจะ ใช่ อันนี้ก็คือส่วนนี้ก็คือไม่ติด ที่ตัดออกมาเป็นท่อนๆไม่ติดนะคะ ลองพิสูจน์ดูเนาะ เดือนกว่าลากออกมาแค่นี้ รวมที่ชำในน้ำก็สามเดือนเลยนะคะ ต้นซองจะมีสองสายพันธุ์นะคะ ซองออฟจาไมก้าก็จะเป็น ใบเขียว แล้วตรงกลางก็จะมีริ้วทอง ขอบข้างก็จะ เขียวเข้ม ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็น สีเหลืองทอง สายพันธุ์ที่สีเหลืองทองก็เป็นชื่อของเขาคือซองออฟอินเดีย ทั้งสองสายพันธุ์คล้ายๆกับไผ่กวนอิม แต่ว่าเป็นคนละชนิดกันนะคะ ซองออฟอินเดีย น่าปลูก ปลูกเลี้ยงก็ง่าย ให้ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกหรือ
ปุ๋ยสูตรเสมอ ให้น้ำก็ให้ได้ทุกวันหรือวันเว้นวันสองสามวันให้ทีหนึ่ง ก็ได้เป็นไม้ที่ทนมากค่ะ เท่าที่เลี้ยงมานะคะเท่าที่ดูมา ต้นที่อยู่บ้านพี่ชายก็อาทิตย์หนึ่งก็รดครั้งหนึ่ง แต่ว่านั่นหมายถึงว่าพอเขาอายุมากแล้วเขามีรากชอนชัยไปใต้ดินลึกแล้วเขาก็หาอาหารได้เอง แล้ว แต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ต้องคอย ดูแล เหมือนเราปลูกไม้ประดับทั่วไปอยู่นะคะ ซองออฟจาไมก้า ใบของเขา ไม่เปราะไม่หักง่าย ส่วนมากก็จะ เดือนสิบสองลอยกระทงเนาะเขาก็จะใช้ใบ ซองออฟจาไมก้า ทำกระทง สวยทีเดียวค่ะ เป็นไม้ประดับที่น่าหามาปลูก มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆทุกวันนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ